ゲームの中？ひとまず離れるね。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุเมโทรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะป่านจะพามาชมแนวทางการแต่งนะคะ เจ้ากระบะ Cab4 นะคะ 4 ประตูเครื่อง 1.9 สีขาวเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2024 สำหรับคันนี้ค่ะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 89,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะคะ มีค่าสีเพิ่มอีก 7,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ใส่ชุดแต่ง S-Sporty รอบคันเนาะเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยค่ะ จะเป็นตัวครอบกระจังหน้านะคะ ที่เป็นสีดำเงาขีบแดงค่ะถัดลงมาก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ชิ้นงานของเขาจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวล้อแม็กกันบ้างเลยค่ะ สำหรับตัวล้อแม็กนะคะ จะเป็นของ Automic นะคะ ขอบ 18 สีดำตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะรัดมาด้วยยาง Lenso ค่ะ 255/50 R18 ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะน้องโหลดจัดทรงอยู่ที่หน้า 2 หลัง 3 นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นตัวสติกเกอร์รอบคันหล่อๆแบบนี้เลย ชิ้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวครอบกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาขีบแดงตรงนี้เนาะชิ้นต่อมาค่ะจะเป็นตัวครอบเสาอากาศนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงค่ะ ตัวสเกิร์ตด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับตัวสีดำด้านขีบแดงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวแก๊ปหลังคาที่เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็จะมีวอลตรงกลางให้เห็นตัวไฟเบรกเนาะเดี๋ยวเรามาดูสเกิร์ตด้านหลังกันบ้างค่ะ ค่ะสำหรับตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ตัดกับชิ้นงานที่เป็นสีดำขีดแดง ตรงนี้ก็จะเป็น diffuser แบบหลอกเนาะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกรด L เนาะก็จะมีตัวกันชนท้ายนะคะ แต่ว่าทีนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นตัวชุดแต่งรอบคันทางป่านนะคะ ก็จะคืนตัวกันชนท้ายไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะตรงนี้เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะป่านจัดโปรออกรถเพียง 88,900 บาทได้แบบนี้หล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็สิทธิพิเศษค่ะสำหรับลูกค้าเก่าอีซูซุไม่ว่าจะเป็นพี่ป้านาอานะคะ หรือว่าญาติญาติหลานๆอะไรนะคะ สามารถแลกรับส่วนลดได้อีก 10,000 บาท อันนี้ได้ยกตระกูลเลยสำหรับแคมเปญเดือนมีนาคมนะคะ ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ถูกใจนะคะ ป่านฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป่านด้วยนะคะ แล้วก็โปรที่ป่านกล่าวไปข้างต้นนะคะ ถ้าพี่ๆที่ถูกใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ หรือว่าโทรตาม contact ด้านบนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป่านฝากไว้เท่านี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ